ค่ะเพื่อนๆคะวันนี้กลับมา เอ่อส่อง เอ่อบ่อหอยจุ๊บให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะคะ เพื่อนๆคะครั้งที่แล้วที่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูไป วันนี้ก็มาดูอีกครั้งนะคะเพื่อนๆคะ จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะคะน้ำใสมากเลยค่ะ สภาพน้ำดีมากเลยนะคะ ตะไคร่ก็เริ่มขึ้นเยอะมากแล้วค่ะเพื่อนๆ ข้างล่างที่เห็นดำๆนะคะเพื่อนๆคะเอามือลงไปลูบนะคะ มันลื่นมันติดพื้น มันติดพื้นซีเมนต์นะคะ มันไม่ใช่ ตะกอนหรือความสิ่งสกปรกเลยนะคะเพื่อนๆ ทีแรกว่าจะเอาสายยางดูดดูดทิ้งนะคะเพื่อนๆคะแต่เมื่อเอามือไปสัมผัสแล้วมันเป็นตะกอนค่ะตะกอนติดพื้นหมดเลย ฉะนั้นมันเป็นแหล่งแหล่งเหมือนเป็นแหล่งธรรมชาติของหอยนะคะ มันมันเกิดตะกอนขึ้นมาเต็มหมดเลยค่ะเพื่อนๆแหล่งอาหารของเขาทั้งนั้นเลยค่ะทีแรกก็คิดว่าเป็น สิ่งสกปรกเอ้ยเราจะต้องมาดูดทิ้งหรือเปล่าอะไรนะคะก็เมื่อกี้ก็ได้ล้วงลงไปนะคะปรากฏว่ามันเป็น ตะไคร่เกาะค่ะเพื่อนๆหนาเลยนะคะลื่น ก็เป็นอาหารของหอยได้อย่างดีเลยพอดีได้เป็นอาหารของหอยเลยนะคะเพื่อนๆคะ ในเมื่อตะไคร่ขึ้นหนาขนาดนี้เนี่ยเราสามารถไม่ต้องให้อาหารได้เลยนะคะ อาทิตย์ละครั้งก็สบายๆเลยแต่เพียงแต่ว่า มันเสียอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันมีปลาค่ะ ในนี้มีปลาสลิดอยู่เอ่อ ไม่ไม่ถึงสิบตัวนะคะน่าจะเจ็ดแปดตัวหรือเปล่านะคะแล้วก็ปลาดุก ตัวเล็กๆอยู่สามตัวฉะนั้น ก็เลยต้องมาห่วงเขาก็ต้องให้อาหารถ้าเกิดว่าไม่มีปลาพวกนี้นะคะเพื่อนๆบ่อนี้ตะไคร่น้ำเกาะได้ขนาดนี้เราสามารถที่ปล่อยได้เลยนะคะ คือสุดยอดมากเลยค่ะบ่อนี้สมบูรณ์มากก็เลย จะถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะเขาขึ้นมาเป็นกองเลยนะคะเขาขึ้นมาหาอาหาร นี่นะคะ สะท้อนค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะสวยงามมากเลยเป็นธรรมชาติที่มองแล้วสบายตา เกิดความ ชอบความหลงรักเขาอย่างมากๆเลยค่ะเพื่อนๆลองดูนะคะข้างๆบ้านลองหาพื้นที่เล็กๆลองทำแบบนี้ดูนะคะทำให้เรามีความสุขมากๆเลยค่ะหลงรักบ่อนี้จริงๆเลยนะคะเพื่อนๆสุดยอดมากๆเลยชอบมากๆเลย มันไม่ได้เป็นบ่อจุ๊บที่ว่าเราใส่ เอ่อหอยได้เป็นมากๆหรอกค่ะเพื่อนๆ แต่ว่า เอ่อเราก็มันมันดูแล้วสบายตาเนาะมันเป็นสิ่งที่เราเลี้ยงขึ้นมา มันเป็นสิ่งที่เรา เอ่อทำขึ้นมา แล้วก็เอาหอยมาปล่อยแล้วก็ปรากฏว่าโอ้โหมัน work นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าในคลิปที่เราเห็นเห็นในคลิปนะคะ ต่างๆเนี่ย ปัญหาหอยจุ๊บเนี่ยที่เลี้ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำเน่า เดี๋ยวน้ำเสียตายกันมากมาย แต่อันนี้ทำไมเราเรามาเลี้ยงทำไมมันเป็นขนาดนี้มันใสปิ๊งเลย หอยมีความสุขมากเลยค่ะเพื่อนๆดูแล้วโอ้โหมันดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ว่าอยากจะลอง ก็คิดอยู่นะคะว่าอยากจะ หามาลงอีกสักสองสามโล ดีไหมอะไรค่ะ เพราะว่าบ่อมันค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็หอยก็ไม่มากเนาะดูกระจายไปก็ ไม่ได้ไม่ได้แออัดนะคะเพื่อนๆ สวยค่ะ สวยงามชอบมากเลย รักบ่อนี้มากๆเลยค่ะ มีปลานะคะ ปลาสลิดก็วิ่งไปมาก็ทำให้เป็นดูเหมือนธรรมชาติยิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมา เอ่อถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ